Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up.
สวัสดีครับผมเจิ้นอย่างเฟียวฮะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมเป็น จีออโน่ เนาะก็คลิปนี้นะครับผมก็จะพูด
Okay.
ติดๆขัดๆนิดนึงนะครับก็ พอดีว่าโดนแอลกอฮอลิซึมไปนิดนึงนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนนะครับผมจะพาทุกคนมาชมนะครับเป็น จีออโน่ ของน้องเป้นะครับ XMAX 300 นะครับก็วันนี้จะอยู่ในมุมมองที่แปลกนิดนึงนะครับก็มีคนเขามาเล่นกีฬากันนะครับผมอยู่ที่โรงเรียนเนาะตอนนี้อยู่โรงเรียนเก่านะครับไม่พูดเยอะดีกว่านะครับเดี๋ยวจะรำคาญกันสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปดูเลยดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับนี่ทุกคนโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับเป็น จีออโน่ 125 นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าไม่เยอะแต่ลงตัวนะครับดูให้ดูรถก่อนแล้วกันนะนี่เป็นไงสวยมากนะครับก็คือน้องเปลี่ยนจาก XMAX 300 นะครับถ้าใครจำได้อยู่ในคลิปนี้นะนี่นะครับเป็นคลิปเก่าของน้องก็คือตอนนี้ก็หลายพันวิวแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้กี่วิวแล้วนะครับคันนี้ขายไปแล้วนะครับแล้วก็น้องก็มาซื้อเวฟ125ปาวานตัวใหม่นะครับเป็น LED ตัวใหม่เนาะแล้วก็ จีออโน่ นะครับซึ่งขายไปแล้วก็มาดาว2คันนี้เนาะมาดูดีกว่าว่าคันนี้รายละเอียดคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับทีเด็ดก็มีแน่ๆนะครับสำหรับคันนี้เนาะนะครับลมอาจจะเยอะนิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะลมมันจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้ลมมากไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เช้ามาแล้วนะครับมาดูชุดบนดีกว่านะครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างเนาะชุดบนนะครับเป็นของเดิมนะครับแต่มีเป็นชิ้นคาร์บอนนะครับ1ชิ้นเนาะนี่นะเป็นครอบเรือนใหม่นะครับเป็นคาร์บอนลายสีนะครับสวยมากคันนี้น้องทำแบบสไตล์แบบ
Okay. Okay.
clean นะครับเนี่ยนี่นะครับสามน้ำแต่งก็เหมือนเดิมนะครับจากพี่เจมส์เลสซิ่งมุกดาหารนี่เป็นไงสวยๆเลยถ้าใครอยากดูรถของพี่เจมส์นะมีฟอร์ซ่าด้วยนะคันหนึ่งนะครับแล้วก็X-Max คันก่อนหน้านี้ก็ไปดูได้นะสามารถไปดูได้ในคลิปเก่านะเป็น X-Max นะครับเป็นกลุ่ม X-Max ประมาณ 4-5 คันนะครับผมถ่ายลงไปแล้วนะในคลิปเก่าๆเนาะส่วนฟอร์ซ่ายังไม่ได้ไปถ่ายของแกเลยนะครับแล้วก็มีรถอีกหลายคันมากของพี่เจมส์นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปกวนแกนะครับแล้วก็เขามีงานเยอะ ส่วนผมก็ไม่ค่อยมีงานนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะพูดเยอะเดี๋ยวคนอื่นจะรำคาญข้างหน้ามีอะไรบ้างนะครับข้างหน้าก็จะมีเป็นครอบ ไฟนะครับนี่เห็นไหมสวยๆเลยนะครับเป็นครอบไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็น LED นะรุ่นนี้เป็น Giorno คันแรกนะครับเป็น Giorno คันแรกของช่องเลยนะครับนี่เห็นสังเกตอะไรไหมปกติตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวค่อยให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาไล่คาร์บอนให้ดูก่อนนะครับคาร์บอนก็จะมีชิ้นนี้นะครับเป็นผ้าลายสีเนาะเป็นครอบเรือนไมล์แล้วก็ครอบไฟหน้านะครับแล้วก็จะมีเป็นครอบโลโก้อันนี้เป็นโลโก้ธรรมดานะส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะครับเป็นเดิมๆโรงงานเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวให้ดูไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
Okay.
นี่เป็นไงเล่าฮัลโหล ยังเฟี้ยวเลยทุกคนเป็น โลโก้ไฟนะครับเป็นโลโก้ไฟ LED สีรุ้งนะครับนี่เป็นไงสวยมากสวยมากมีแสงนะมันมีแสงนะพระอาทิตย์กำลังจะลงนะครับผมก็เลยมาจอดอยู่ตรงนี้นะเอารถน้องมานะน้องออกจากบ้านไม่ได้นะครับน้องเป้ออกจากบ้านไม่ได้เมื่อคืนกลับตี
Nope.
3เนอนะครับก็เลยโดนกักขังที่บ้านไปเนาะชุดนี้คาร์บอนประมาณ 4-5 ชิ้นประมาณจะไม่ได้นะ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นแล้วมีตรงไหนอีกวะ3ชิ้นแล้วเนาะก็4ชิ้น4ชิ้นนะครับชุดสีนะครับอันนี้เป็นสีเทาเทาแลมโบนี่หล่อๆเลยนะครับเป็นไงสวยมากนะมีเกล็ดนิดๆด้วยนี่เห็นปะสวยมากรายละเอียดสวยมากจิโน่เป็นคันแรกนะครับที่เราได้ถ่ายเนาะนะครับชุดล่างมีอะไรไหมก็จะมีเป็นล้อนี่อันนี้ล้อเป็นสับมานะครับล้อเป็นสับมาเนาะเป็นล้อเดิมนะครับเป็นล้อเดิม
Okay. Nope.
powder coat สีน้ำเงินแก้วยังสวยเลยดูดิสวยมากผมบอกเลยว่ารายละเอียดคันนี้สวยมากและรถสะอาดมากนะคันนี้เป็นรถขี่เล่นนะสงกรานต์นะครับได้เห็นแน่นอนถ้าใครติดตามคันนี้นะไปติดตามน้องได้นะครับน้องเป้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้กันด้านล่างนะครับทุกคนนะไปติดตามน้องได้ตั้งแต่ X-Max แล้วนะครับชุดล่างก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับเป็นชุดเดิมเป็นจานเดิมเป็นปั๊มเดิมด้วยนะครับก็จะมีเป็น ABS แล้วนะตัวนี้เป็น ABS ด้วยนะครับนี่ฝั่งนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับก็จะเป็นชิ้นเดิมอยู่สวยๆเลยนะครับยูบ็อกเปิดยังไงไม่รู้เหมือนกันกดลงอ๋อกดลงนะทุกคนนะนะครับอันนี้เพิ่งเคยเห็น นี่กดลงว่ะเท่ดีนะครับแล้วก็มีเป็นเก็บน็อตเลสทั้งคันเลยนะผมบอกเลยนะว่าทั้งคันนะครับนี่เป็นน็อตเลสหมดเลยนะนี่เป็นไงดู สวยมากนะครับอาจจะเปื้อนนิดนึงเพราะผมเอาไปขับมา เอาไปลองขับมานะครับเบาะนะอันนี้เป็นเบาะของอะไรก็ไม่รู้นะครับ
Okay.
CTR นะเป็นลาย ไม่รู้เหมือนกันว่าลายอะไรเขาเรียกว่าลายอะไรผมก็ไม่รู้นะทุกคนนะเป็นเบาะปาดนะครับนี่ไม่ได้ปาดบางนะอันนี้เป็นปาดครึ่งตอนนะครับเป็นปาดครึ่งตอนนะไม่ได้ปาดบางนะครับเป็นไงสวยมากเลยนะโคตรสวยผมบอกเลยว่าโคตรสวยเปิดไฟให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับกลัวทุกคนไม่เห็นพอย้อนแสงนะครับแสงจะหมดแล้วฝั่งนี้เนาะกันตกยังไม่ได้ทำนะอันนี้เป็นน้องเก็บคลีนนะครับเป็นเก็บคลีนเลยนะครับรถส่วนใหญ่เขาจะเก็บเป็นล้อใช่ไหมสีน้ำเงินแล้วก็จะเก็บตัวนี้เป็นกันตกสีน้ำเงินแต่ว่าน้องไม่ได้เก็บนะน้องเก็บเป็นคลีนเลยนะครับทุกคนนะโอ้โหสวยมากผมบอกไว้คันนี้เป็นจิโน่คันแรกนะผมติดต่อไปอีกคันนึงอยู่แต่ว่าเขาไม่สะดวกก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูเป็นสีนี้แหละแต่แต่งเป็นโทนสีชมพูนะเขาไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับมาดู
Okay.
ท่อดีกว่า ท่อเป็นชานสปีดนะครับเป็นลูกเดิม คันนี้เป็นลูกเดิม เป็นข้าง open สำหรับน้องบอกมานะครับเป็นข้าง open นะครับข้าง open cam นะเป็นซิ่งๆเอาไว้ขับสนุกสนุกแล้วกันนะครับโลโก้ก็เป็น Giorno นะครับเป็น Giorno เดิม ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับท่อเป็นท่อซิ่งนะนี่ เป็นไงสวยมากล้อหลังก็จะเป็น powder coat นะเป็น powder coat สีน้ำเงินแก้วนะครับด้านหลังก็จะมีเป็น คาร์บอนนะครับครอบไฟท้ายเป็นคาร์บอน Kevlar สวยมากเป็นลายสีนะเป็นผ้าลายสีนะทุกคนนะนี่ด้านหลังก็จะมีเป็นโช้คนะครับเป็นโช้ค Öhlins ตัวนี้ประมาณ 3,000 นะครับ 3,500 บาทนี่ปรับได้นะสูงต่ำได้แต่ปรับ rebound ไม่ได้นะครับทุกคนนี่อันนี้มันจะโดนล็อกไว้เพราะว่าเขาทำสวยเฉยเนาะนี่สวยๆเลยนะครับฝั่งนี้ก็สวยนะ เป็นไงรถเดิมๆอ่ะมันสวยอยู่แล้วนะส่วนตัวนะ Giorno นะครับอันนี้ก็น้องมาจับเพิ่มนะเป็นอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรแบบสวยๆเนาะยังไม่ได้ทำเยอะนะครับถ้าทำเยอะมันก็จะเขาเรียกว่าไงมันก็จะแบบออกเป็นแนวสุลต่านแล้ว <laughs> มันจะเป็นแนวสุลต่านไปแล้วนะทุกคนนะนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบแบบนี้แหละพอดีสวยนะครับมีโช้คนะแล้วก็มีเป็นคาร์บอนแล้วก็มีเป็นเบาะด้วยนะครับคันก่อนน้องเป็น X Max เนาะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Giorno แล้วก็ 125 ซึ่งผมไม่ได้ถ่าย 125 ให้ดูนะ 125 ก็สวยนะสำหรับที่น้องทำนะครับทุกคนนะสวยมากนะผมบอกเลยว่าสวยมาก Giorno ของคันนี้นะ นะครับเนี่ยมีไฟเห็นปะสวยๆเลยนะครับ
Okay.
สวยๆเลยสวยๆเลยนี่เป็นไงสวยปะสวยจริงนะคันนี้สวยมากผมบอกเลยว่าเป็นคันแรกในบ้านที่ทำสเต็ปทรงแว้นถ้าจะเบิ้ลให้ฟังมันก็จะยังไงอยู่เดี๋ยวจะลองเบิ้ลให้ฟังแล้วกัน มาเอาขาตั้งขึ้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูดีกว่าเนาะว่าคันนี้มันเสียงเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เล้ามากนะเสียงโคตรเล้าเลยนะครับทุกคน
Okay.
นี่เสียงออกนุ่มๆนิดนึงนะเดินเบา ไง ออกนุ่มๆนิดนึงนะครับเสียงไม่รู้จะได้ยินไหมนะเพราะว่าผม ใช้ไมค์ไวเลสเพราะว่า มันลมนะครับลมมากนะครับ โอ้โห ติดมือเหี้ยเลยผมบอกเลยว่าติดมือมากคันนี้ โคตรติดมือเลยนะครับเป็นไล่ข้างก็จริงนะแต่ว่าติดมือมากนะครับทุกคนนะนี่ โอ้เป็นไงเสียงโคตรนุ่มอ่ะเสียงนุ่มจัดพอแล้ว <laughs> พอแล้วนะครับนะเสียงนุ่มมากคันนี้ผมบอกเลยว่าเสียงนุ่มมากนุ่มจริงๆแล้วก็สวยด้วยนะดูดิดูทรงดิ คันนี้เป็นหลัง โหลด2นิ้วข้างหน้าก็โหลด2นิ้วเหมือนกันนะครับนี่เป็นไงดูทรง สวยมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่เยอะนะก็ถ้าใครมีจีออโน่หรือว่ามีรถรุ่นอื่นๆที่อยากให้ผมถ่ายนะในเขตมุกดาหารก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ Facebook ส่วนตัวลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ลิงก์เฟซของเจ้าของรถลิ้นพันแล้วนะครับ ลิงก์เฟซของเจ้าของรถอยู่ใต้คลิปเหมือนกันเนาะถ้าใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหากชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.